โอ้
อุ้ยต่างมากเลยอะ
ต่างมากเลยอะ
สวย
ไหนไหนโชว์ให้ผมดูเลย
<laughs> นี่ค่ะ
โอ
ชั้น้ตาหลบใน
ดูแบบดูดุนะครับ
ใช่ใช่ค่ะคือโดยรวมอะตาแบบตาดุก็เลยบอกคุณหมอว่าอยากจะได้แบบชั้นตาที่แบบดูหวานหน่อยเพราะว่าหน้าเราแบบหน้าดุไงคะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเฟิร์นนะคะอายุ32ปีค่ะก็ทำตามาได้2อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ
โอ้ทำตา2 อาทิตย์เองเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแบบเป็นไงฮะทำไป 2 อาทิตย์
ก็ happy มากชอบมากค่ะโดยปกติแล้วอะชั้นตาแบบหลบในไม่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันเป็นจุดด้อยของตัวเองอะพอมาทำแล้วแบบชอบชอบที่นี่มาก
ทำไมมันหลบในแล้วมันไม่ดียังไง
เหมือนแบบเวลาเราแต่งหน้าหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันไม่ค่อยโอเคอะมันไม่ค่อยเห็นชั้นตามันแต่งยากอะแล้วพอแบบมาทำ
อ๋อ
คือแบบบางทีเราไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์ก็ได้
ก็คือ
รู้สึกว่ามัน happy กว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องแต่งหน้าเยอะๆอะค่ะ
ก็คือแต่งหน้าง่ายขึ้น
ใช่แต่งหน้าง่ายขึ้นใช่ใช่
อันดับแรกเลยแต่งหน้า ก็คือทำไป2 อาทิตย์ได้แต่งหน้าแล้ว
ใช่ใช่ค่ะก็คือแต่งตั้งแต่4วันแรกอะคือแบบใช้ชีวิตแบบ
แต่งหน้า
ปกติมาก
โอ้ โห
อุ้ยต่างมากเลยอะ
ต่างมากเลยอะ
สวย
ไหนไหนโชว์ให้ผมดูเลย
<laughs> นี่ค่ะ
โอ
ชั้น้ตาหลบใน
โอ้ยเหมือนชั้นตาเดียวด้วย
ใช่ใช่ค่ะแต่คุณหมอบอกว่าเป็นตาสองชั้นนะแต่ว่ามันหลบใน
ชั้นตา
ดูแบบดูดุนะครับ
ใช่ใช่ค่ะคือโดยรวมอะตาแบบตาดุก็เลยบอกคุณหมอว่าอยากจะได้แบบชั้นตาที่แบบดูหวานหน่อยเพราะว่าหน้าเราแบบหน้าดุไงคะ
คนรอบข้างใกล้ตัวว่าไง
สวยค่ะบอกว่าเอ้ยโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็มาที่ธีรพรคลินิกได้เลยนะคะ
โอ้ยรีบรีบจังเลย
ขายของ
ขายของจังเลย
<laughs>
<laughs> เราบอกคุณหมอว่ายังไงต้องการชั้นตาอะไรประมาณไหน request ยังไง
อยากได้ชั้นตาแบบให้ตาแบบดูแบบเห็นชัดขึ้นแล้วก็ตาหวานขึ้นเพราะว่าโดยรวมแล้วตาเฟิร์นอ่ะ มันค่อนข้างที่จะดุคุณหมอก็เลยแบบจัดให้
อันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่บอกคุณหมอคุณหมอก็เลยจัดให้แบบนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะคำถามสำคัญเลยเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะตอนแรกกังวลมากว่าแบบเพราะว่าไม่เคยทำตา ก็คือแบบกังวลว่ามันจะเจ็บไหมแต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ยคือไม่เจ็บเลยแม้กระทั่งวันสุดท้ายที่มาตัดไหมพี่อ้วนคือมือเบามากเพราะว่าเฟิร์นกลัวการตัดไหม <laughs> มันเจ็บ
อ๋อ มีประสบการณ์
ใช่ค่ะก็คือเคยทำจมูกมาแล้วตอนที่ตัดไหมคือแบบมันเจ็บมากก็เลยแบบกลัวว่าเพราะว่าตรงตาเนี่ยมันเป็นหนังที่แบบ ค่อนข้างละเอียดอ่อนกลัวเจ็บแต่คือแบบ
กลัวมันใกล้ตาอะไรอย่างนี้
ใช่แต่คือแบบพี่อ้วนตัดแบบมือเบามาก
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวเลยคือไม่เจ็บเลยตอนสุดท้ายเฟิร์นถามว่าเสร็จแล้วเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยพี่แกก็บอกเสร็จแล้วครับ
คือ
อ๋อ
คือยังไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าตัดแล้วใช่
ยังไงไม่รู้สึก ไม่รู้ว่าเขาเอาออกมา
แล้วแบบทำไมถึงเลือกที่นี่ทำไมต้องเป็นที่นี่
คือดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็แบบมีคนแนะนำคลินิกนี้เยอะแล้วก็ ดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่นี่เยอะก็เลย
อ๋อเรามีข้อมูลเรารู้
ใช่ใช่ค่ะก็เลยค่อนข้างที่แบบมั่นใจ
แล้วแฟน
กับราคาที่แบบจ่ายไปก็คือ happy ก็บางทีเราอยากจะแบบตื่นมาแล้วสวยเลยมีชั้นตาแบบสวยคือบางทีต้องแบบก่อนหน้านั้นเฟิร์นต้องติดคืออยากมีตาสองชั้นต้องติดสติกเกอร์ตาสองชั้นตลอดเวลาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือไม่ต้องเลยใช่ผู้หญิงก็ต้องแบบแต่งหน้าไม่ใช่แบบหน้าสดอย่างเดียว
สติ๊กเกอร์เลย อ๋อ
แต่อันนี้แบบบางทีเราก็แค่แบบทาปากปัดแก้มนิดนึงคือจบแล้ว
จบแล้ว ออกใช้ชีวิตประจำวันได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ happy ค่ะก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะถ้าใครมีปัญหาชั้นตาแบบเฟิร์นก็คือตา ชั้นเดียวหรือตาสองชั้นหลบในอย่างเงี้ยอยากจะแนะนำให้มาที่ธีรพรคลินิกนะคะอยู่แถวๆเยื้องๆกับไอคอนสยามคุณหมอบือเมามากแม้กระทั่งพี่ที่ตัดไหมให้นะคะเชื่อมั่นในคลินิกนี้ค่ะ
โอเคครับ
อยากจะให้เพื่อนๆถ้าใครที่กำลังสนใจ มี plan ที่จะทำตาหรือว่าทำอย่างอื่นเนี่ยคลินิกนี้โอเคเลยค่ะ